นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ อ่าว่างๆนะครับ ครึ่งวัน เราไม่รู้จะไปไหนกันนะครับ ก็เลยคว้าอุปกรณ์ตกปลามา มาตกปลาเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมายเขาพระนะครับ หมายใครเขาก็ไม่รู้นะครับ ก็ เราก็ลองลงดู หมายนี้ก็มีนานา หลายๆท่านนะครับ ที่มาตกไว้ ก็เราก็ไม่ได้อ่อยนะครับ วันนี้ เราก็จะมาลองดูว่า วันนี้ปลาจะกินไหมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง Go Fishing Thailand นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ตอนนี้ขออนุญาต ประกอบคันเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ชม บริเวณบรรยากาศหน้าหมายนะครับ ว่าสภาพหมายเป็นยังไง ตะโกกครับ ตะโกกไซโล ลัมมี่เล่นนะครับ ตะโกกยามเช้า ติดตามตัวต่อไปครับผม
หายไปนี้
ยี่สกนะครับ เขื่อนป่าสัก เกือบหลุด กินมันระเบิดเต็มปากเลยนะครับ ไซส์นี้ก็ประมาณสี่ห้าโล โอ้ยลัมมี่ไม่อยู่เลยคนเดียวเหนื่อยเลย โอเคครับ ตามตัวต่อไป
อ๋อ
พอ
ปิด
สวัสดียามเที่ยงครับ นะทุกท่าน ในที่สุด เราก็ ประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อกี้นี้งัดยี่สกไซส์สวยๆ ไซส์เมื่อกี้นี้ก็ประมาณสี่ห้าโล โอ้ย นั่งรอมาตั้งแต่ เช้านะครับ เมื่อเช้านี่ก็ มันลากไปทีหนึ่งแล้วแต่ว่า มันวิ่งเข้าต่อ มันน่าจะไม่ใช่ต่อน่าจะเป็นโขดหินนะครับเพราะตรงหน้าหมายที่ผมอยู่นี้มัน มันสภาพหมายมันจะเป็นหมายโล่งแต่ว่ามันจะมีแนวหินวางเรียงกันยาวๆมันน่าจะลากเข้าซอกหิน ตอนเช้าแล้วก็ขาด แล้วก็ต่อมาก็ประมาณเก้าโมง ได้กระสูบไซส์โลกว่า ผิดคิวมาตัวหนึ่ง แล้วก็ตะโกก ไซส์สวยๆ แล้วก็เมื่อกี้นี้ล่าสุดนะครับ ยีสกไอ้รถถัง ไซส์ประมาณ สี่ห้า โล คิดว่าจะหลุดซะแล้ว แต่ก็ ไม่พลาดนะครับ มันระเบิดเต็มปาก เสียดาย ไม่ได้ตั้งกล้องตอนที่ มันลาก ก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ ติดตาม ตัวต่อไปครับ ว่ามันจะมาอีกไหม วันนี้เราก็สู้กันถึงนั่นแหละ ห้าโมงหกโมงนะครับค่อยกลับบ้าน ครับผม
อ้าวไอ้เหี้ยกูลืมกด
โอ้ย
ในภาพอยู่ในภาพตอนนี้
ไม่ตอนเยอะไม่กด
ลืม
โอ้ยตาย โอ้ย นี่ครับ
อ่ะ ก็หนูกดนะไม่กินหนูลืม ตายไปดีลูกพี่
มาแล้วครับ ไม้แรกนะครับตีไปไม้แรกกินเลย นี่ครับแพสามน้าแล้วครับ
จบปลาหน่อยครับจบปลาหน่อยครับ
แป๊บหนึ่ง มันระเบิดว่ะ
ลืมกดตอนเยอะไม่เป็นไร
โอ้ย
ได้ภาพอยู่
ห่วย
ก็หนูว่าหนูกดแล้วไม่ลืมไปว่ามันไม่ขึ้น
นี่ประมาณสามโล นี่ มาแล้วครับ ยี่สก ไม้แรกตัวแรก ประมาณ สามโลครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับแพสามนะ เหยื่อน้าเอกนะครับ ตามตัวต่อไปครับ
มาแล้วครับ
เออตามไม่หยุดวะ ตามตาม มาคันนี้มานี่แล้ว
แป๊บแป๊บ
คันนี้มานี่แล้ว ตักเลย เคลียร์เคลียร์นี้หน่อยเคลียร์นี้หน่อย เดี๋ยวดูดินู่นตักหน้าแพเลย
ออกซ้ายแล้ว
บอกว่านู่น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 ระวังโทรศัพท์ตกน้ำ ไม่เอาลงต่ำๆเรา
เอาไม่ได้เดี๋ยวตัดไม่ต้องเอาเข้านี้เลยเข้านี้เลย
นู่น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 แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่เข้าไม่ถึง
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ให้มันต่ำมันต่ำ เฮ้
มาถือโทรศัพท์
แจม
ถือไว้
มาแล้วครับ ตัวที่สองนะครับ ยี่สกมามาเดินมา ยี่สกใส่สวยเลยครับ
วางครับวางนะ
วาง
มาแล้วครับติดติดกันครับตัวที่สาม ไหน
ตั้งสายยังไม่เสร็จเลย สายยังไม่เสร็จเลยครับ ระวัง ตุ่มแล้วดิ
ไม่ถึง เอาโทรศัพท์
ยอดเลยครับ เอารอดตรงนู้นดิ ขี้แตกขี้แตน <laughs> รอดรอดรอด อุ้มข้างล่างดิ นี่นะครับ ตัวที่สามครับ
สายพี่มีมั้งไหม
ยี่สก สุดยอด ตามตัวต่อไปนะครับ
เอา
มีลูกหนังเลยว่ะเฮ้ย คันนี้ยกคันนี้
อะไรอะไร
อย่างนี้ไม่ต้องยกแล้ว เตรียมที่ตักเลย ยกคันคันนู้น
อะไรวะ
มึงเข้าไปข้างหน้าดิ ตำๆ
อือหือ
ระวังโทรศัพท์กูร่วงน้ำ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บหนึ่งสิ
โทรศัพท์กูร่วงน้ำ ลากเองลากหาเอง
มองไม่เห็นแน่ในประเด็นนะ เอ๊ะกล้อง
ยอด ลำที่สี่ กดไปออกก่อนเลย นี่ครับ ทีมงาน Go Fishing ระวังดิ้นหลุด รถถังคันที่สี่นะครับ ปลดกิฟต์เลย
กดได้ไงนี่เป็นตะกร้อวิ่งต้องตัด แป๊บนึง
กินตะกร้อวิ่งนะครับ
ใจเย็น
นี่ครับ ที่ผมอยู่นี่แพสามนะครับ แพสามนี่ก็ กว้างขวางดี ฝนตกฟ้าร้องพายุมาก็ พอหลบได้อยู่นะครับ นี่นะครับสภาพแพสามนะแพสาม ก็หน้าตีก็ตีหน้าตรงนะครับถ้าใครจะมาลง แพสามนะ ก็ ต้องเตรียมอุปกรณ์ต้องเตรียมสาย ถ้าได้สายเล็กยิ่งดีนะครับถ้าสายใหญ่นี่ตีไม่ถึงแน่ สายที่ผมใช้ก็เป็นสายของเอ็นของ บิ๊กเกมนะครับ สี่สิบปอนด์ สี่สิบโหลดนะครับ สี่สิบโหลด ก็ถึงมั่งไม่ถึงมั่ง ถ้าจะให้ดีต้องประมาณสัก สามสิบปอนด์ถึงยี่สิบห้าปอนด์ กำลังดี เวลาเล่นก็เปิดเบรกหวานๆหน่อย นี่นะครับสภาพ นู้น นักตกปลาก็มาตกกันหลายคนอยู่เหมือนกัน เมื่อคืนนี้ก็มีพายุฝนมา แรงมาก มันอาจจะเป็นกับพายุหรือเปล่าอันนี้ผมก็ ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ก็อาจจะมีส่วนนะฮะ เพราะว่าเหยื่อที่เราตีตีกันไว้ถมถมกันไว้ เมื่อคืนนี้พายุมาคลื่นแรง มันก็อาจจะซัดเหยื่อที่เราถมถมกันไว้เนี่ย หายไปหมด ก็ ผลงานนะครับ สองวันหนึ่งคืนนะครับ แพสามน้าเขื่อนป่าสัก เข้าทั้งหมดสิบสามนะครับได้ห้า สายระเบิดไปหนึ่ง แล้วก็ ปล่อยไปหนึ่ง นอกนั้นหลุดหมดเลยครับ ได้แค่ห้าหางนะครับผม ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่อง Go Fishing ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ เหยื่อน้าเอกนะครับฝากไว้ด้วยแพสามน้านะครับถ้าต้องการเหยื่อก็ติดต่อน้าเอกเลย นะครับผมทริปนี้ขอลากัน ไปก่อนนะครับพบกันใหม่ทริปหน้านะครับครับผม สวัสดีครับ